ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ ต้องยอมรับว่าการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะอึดอัด และอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเบื่อหน่ายเกี่ยวเรื่องของการงานที่คุณทำในปัจจุบันนี้มากพอสมควร บางคนอาจจะต้องรับหน้าที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่คุณรู้สึกว่าเกินความสามารถของคุณ แต่ก็ขอให้คุณเข้าใจได้ว่าการงานทุกอย่างที่เข้ามาจะเป็นประสบการณ์และเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณนั้นมีความสามารถและมีทักษะในการทำงานมากขึ้น ขอให้คุณลุกขึ้นมาตั้งอกตั้งใจในการทำงาน หรือในการขวนขวายหาข้อมูลหาความรู้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณเองในการทำงาน จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะพัฒนาและก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้มากยิ่งขึ้น การงานช่วงนี้แม้นบางคนจะทำให้รู้สึกถึงความอึดอัดหรือความเหนื่อยล้าซึ่งอาจจะอยากพัก อาจจะอยากเปลี่ยนงาน หรืออาจจะอยากเว้นกับงานเก่าๆที่ผ่านมา ก็ขอให้คุณได้รู้ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เบื่อหน่ายสำหรับคุณ หรือเป็นปัญหาสำหรับคุณในช่วงที่ผ่านมา แต่ขอให้คุณนั้นรู้ไว้ว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีความสามารถ ความเบื่อหน่ายนั้นอาจจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานมากเท่าไหร่ แต่ความสุขในเรื่องของการทำงานในไม่ช้าคุณจะเข้าใจว่าการทำงานของคุณนั้นจะทำให้คุณนั้น มีความกระตือรือร้นและมีความสมบูรณ์และมีความสุขใจที่ได้สามารถที่จะทำงานให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้รับการยอมรับและได้มีชื่อเสียงในการทำงานที่จะทำให้คุณนั้นมีความภาคภูมิใจในตนเองที่ตัวเองนั้นมีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครการงานของคุณในช่วงนี้หากคุณลุกขึ้นมาทำไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือหน้าที่อะไรก็แล้วแต่หากคุณทำด้วยความตั้งใจหรือว่ามีจิตใจตั้งมั่นและแน่วแน่แล้วการทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกว่าตัวคุณนั้นก็สามารถทำได้อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างหรืออาจจะมีความไม่เข้าใจในเนื้องานอยู่บ้างในช่วงนี้แต่เชื่อได้ว่าหลังจากช่วงนี้ผ่านไป การงานต่างๆก็จะค่อยๆราบรื่นและตัวคุณก็จะมีการพัฒนาทักษะในเรื่องของการงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ต้องบอกว่าแม้ว่าการงานของคุณนั้นอาจจะติดขัดหรืออาจจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยบ้างสักเท่าไหร่นักแต่ในเรื่องของการเงินนั้นคุณยังมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับโชคลาภและการเงินเข้ามาอย่างมากมาย อย่างที่คุณนั้นก็เรียกได้ว่าก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะทำไมถึงมีโชคลาภดีๆเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง แต่สิ่งดีๆที่เข้ามาก็อาจจะต้องโดนขัดขวางจากสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยพอพอใจนัก นั่นก็คือความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น หรือความเสียหายที่คนอื่นนั้นทำให้คุณนั้นต้องพะวงหน้าพะวงหลัง หรือไม่สามารถปล่อยปละละเลย สิ่งที่คุณจะต้องช่วยรับผิดชอบ หรือจะต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น ทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งต่างๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องเก่าๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องรับผิดชอบคนในครอบครัว หรือเป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัว ทำให้การเงินของคุณที่ควรจะเดินหน้า หรือการทำงานของคุณที่ควรจะพัฒนาต่อเนื่อง ก็อาจจะชักช้าหรือเสียเวลาต่อไป อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำอะไรก็ห่วงหน้าพะวงหลัง ก็เลยไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ อยากให้สังเกตว่าคุณอาจจะมีโชคลาภจากคนแดนไกล หรือคนต่างถิ่นต่างฐาน หรือทำงานต่างถิ่นต่างที่ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินบางคนของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีโอกาสได้ซื้อยานพาหนะใหม่ๆ อาจจะใช้จ่ายไปกับการซื้อข้าวซื้อของ หรือการเดินทางท่องเที่ยวก็อาจเป็นไปได้ในช่วงนี้ แต่โดยภาพรวมก็ยังถือได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ยังมีโอกาสได้โชคลาภทางด้านการเงิน หรือมีการเงินที่หมุนเวียนในช่วงนี้ได้ดียังไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคมากมาย แม้นว่าจะมีเรื่องที่จะต้องให้พะวงอยู่บ้างก็ตาม หากคุณวางแผนทางการเงินที่ดีแล้ว ทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสดชื่นสักเท่าไหร่นัก เกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณในช่วงนี้ อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือคุณอาจจะผิดหวังจากความรักมาแต่ก่อน ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเอง หรืออาจจะค่อนข้างที่จะอยู่คนเดียว ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างที่จะพึ่งพาอาศัยตนเอง หรือเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาวัดซะมากกว่า อาจจะรู้สึกว่าปลงๆกับชีวิตคู่ อาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจในเรื่องของการมีคู่ครองสักเท่าไหร่นัก คนโสดในช่วงนี้อาจจะเข็ดในเรื่องของความรักที่ผ่านมา ก็เลยยังทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นได้ในช่วงเวลานี้ แม้นว่าตัวคุณเองนั้นจะมีคุณสมบัติที่ดีต่างๆนานาและอาจจะมีคนสนใจอยู่ในช่วงนี้ แต่คุณก็อาจจะอยากใช้เวลาในเรื่องของการหาความรู้ความสามารถต่างๆที่จะพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆมากกว่าที่จะใส่ใจในเรื่องของความรัก ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำน้ำใจจนอาจจะเข็ดไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็ถือได้ว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งนี้อาจจะทำให้คุณนั้นมีเวลาทบทวนให้กับตนเองและพัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่า คุณค่อนข้างที่จะคุยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่แบบมีเหตุมีผล แต่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก หรือเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลอื่นที่จะมาสั่นคลอนในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก เกี่ยวกับคู่ครองของคุณก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้ใช้สติใช้ความคิดในการที่จะปรึกษาหารือหรือพูดคุยกัน มิฉะนั้นแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เช่นเดียวกัน ช่วงนี้หากใครก็แล้วแต่ที่เป็นคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนั้น ปรึกษาหารือกันอย่างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้ความสามารถ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกคุณนับถือ โอกาสดีๆหรือสิ่งดีๆก็จะปรากฏแก่คุณและครอบครัวหรือคู่ครองของคุณ อาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นราบรื่น และเจอเจอโอกาสที่ดีสำหรับการครองคู่กันระหว่างคุณกับครอบครัวก็อาจเป็นไปได้ หากใครก็แล้วแต่ที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก หรือไม่ค่อยพออกพอใจในเรื่องของความรักในช่วงนี้ คุณพยายามทบทวนตัวเอง ศึกษาตัวเองให้ดี อาจจะมีการแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้ความรักกลับมาพัฒนา สื่อสารให้เข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้น และความรักของคุณนั้นก็จะกลับมาดีดังเดิม ซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกสดชื่นและสมหวังในเรื่องของความรักมากกว่านี้อย่างเป็นอย่างดี